見つけたいな、探そう。七色に紡いだ架け橋、知らないんだ、走ろう。心弾ませどこだって悲しい
น่ารัก
切ない
เฮ้ยก้า เย้
เย้ ขอบคุณนะคะอาริกาโตโกไซมัส
Thank you. I'm from Vietnam.
โดนอีกแล้ว
โอ้ยโดน
ทำไมประสบการณ์ที่เรามีกันที่โตเกียวมันมาใช้ที่เกียวโต
มันง่อยมากเลยนะ
เย้ สาวจากโตเกียวนะครับ
มีโต๊ะเดียวอ่ะ
届けたいな。
係員にお知らせください。
ทำไมอ่ะ